สวัสดีครับ มีคำถามนะครับ หลายๆคนคงเคยได้ยินว่าการฉีดวัคซีนแล้วเสียชีวิตเนี่ยทำไมถึงบอกว่าเป็นจากโรคประจำตัว ทำไมถึงไม่บอกว่าเป็นจากวัคซีน แล้วเมื่อไหร่เราถึงจะบอกว่ามันเป็นจากวัคซีนได้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาฟังเรื่องนี้กันดูนะครับ พบกับผมนะครับ นายแพทย์ธนีธนียวันนะครับ เป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ เชี่ยวชาญโรคปอด การปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ สำหรับการตายที่เกิดจากวัคซีนนะครับ หรือไม่ว่าจะเป็นสาเหตุที่เสียชีวิต เช่นว่าเราทานยาทานสมุนไพรหรืออะไรสักอย่างแล้วทำให้เราเสียชีวิตเนี่ย การที่เราจะบอกได้ว่ามันเป็นจากวัคซีนแน่ๆเลยนะครับ จะต้องประกอบไปด้วยสาเหตุต่างๆ ดังนี้นะครับ อย่างแรกก็คือว่าในกลุ่มคนที่เสียชีวิตเนี่ย ถ้าเสียชีวิตด้วยสาเหตุเดียวกันนะครับ ในทุกรายที่เสียชีวิต อันนี้จะต้องสงสัยแล้วครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคนที่ฉีดวัคซีนแล้วมีหัวใจวายเสียชีวิตทุกคน ทุกคนที่เสียชีวิตเสียเพราะว่าหัวใจวายทุกคน อันอย่างนี้ก็ต้องเริ่มสงสัยนะฮะว่าเป็นจากวัคซีนได้ แต่ยังไม่สามารถยืนยันได้นะครับว่าเป็นจากวัคซีน เราจะต้องไปดูว่าในคนกลุ่มที่เสียชีวิตนี้มีปัจจัยอะไรบ้าง เช่นว่ามีอายุเท่าไหร่ เป็นเพศไหนนะครับ รับประทานยาตัวไหนอยู่ มีโรคประจำตัวอะไรบ้างนะครับ และเมื่อเราได้ข้อมูลตรงนี้เนี่ย เราก็จะต้องนำไปเทียบกับประชากรทั่วไปนะฮะ ประชากรทั่วไปที่มีลักษณะเดียวกันก็คือมีอายุเท่าๆกันนะครับ เป็นเพศคล้ายๆ เป็นเพศเดียวกันนะครับ มีโรคประจำตัวคล้ายๆกัน หรือว่ามีการใช้ยากลุ่มที่คล้ายๆกัน เอาสองกลุ่มนี้เนี่ยมาเทียบกัน กลุ่มหนึ่งคือกลุ่มที่เสียชีวิตจากการฉีดวัคซีน อีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนนะครับ แล้วดูว่ากลุ่มที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนเนี่ยมีการตายด้วยสาเหตุจากหัวใจวายกี่รายนะครับ ถ้าสาเหตุทั้งสองอันนี้เนี่ยในคนที่ฉีดวัคซีนสูงกว่าในประชากรทั่วไปที่มีความเสี่ยงเดียวกันลักษณะเดียวกันอย่างเห็นได้ชัดอย่างชัดเจนมีนัยสำคัญทางสถิติ อันนี้ถึงจะสามารถบอกได้ว่าเป็นจากวัคซีนนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราไปวัดกันดูทั้งสองกลุ่มแล้วเนี่ยกลุ่มที่มีความเสี่ยงเหมือนกันทุกอย่างในประชากรทั่วไปนะครับ มีอัตราการตายจากหัวใจวาย เท่ากับหรือมากกว่าในกลุ่มที่ฉีดวัคซีนไอ้อย่างนี้เนี่ยก็ถือว่าไม่เกี่ยวอะไรกับวัคซีนนะครับ เพราะว่าเพราะว่าอะไร เพราะว่าจริงๆเนี่ยการหัวใจวายในคนที่มีปัจจัยเสี่ยงกลุ่มนี้อยู่แล้วเนี่ยมันก็เกิดขึ้นโดยธรรมชาติอยู่แล้วนะครับ วัคซีนอาจจะเป็นสิ่งหนึ่งซึ่งเข้าไปเกี่ยวข้องเท่านั้นเอง โดยที่ไม่ได้ทำให้ตัวโรคมันมีปัญหาแต่อย่างใดนะครับ แล้วก็เราเจอว่าในคนทั่วๆไปเนี่ยก็ที่มีปัจจัยเสี่ยงก็จะมีการเสียชีวิตเช่นนี้อยู่แล้วนะครับ ก็ยกตัวอย่างง่ายๆเลยก็คือว่าถ้าเรารับประทานยาคุมกำเนิดชนิดที่มีเอสโตรเจนอยู่นะครับ ตัวนี้ก็เป็นเรื่องที่มีการถกเถียงกันมาก เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันทำให้เกิดลิ่มเลือดได้ไงครับ ถูกไหมฮะ และที่สำคัญก็คือว่าทั่วๆไปถ้าไม่นับในช่วงที่มีวัคซีนแต่อย่างใด ทางการแพทย์เราพบว่าคนกลุ่มนี้เนี่ยจะมีความเสี่ยงในการเกิดลิ่มเลือดในส่วนต่างๆของร่างกายได้ตั้งแต่ในเส้นเลือดดำในขาในปอด หรือว่าตามที่ต่างๆได้นะครับ แล้วก็มารักษาในโรงพยาบาลนะฮะ แต่เคสเหล่านี้เนี่ยก็คือเราเจอได้ตั้งแต่เป็นอาการน้อย เป็นอาการมากจนถึงเสียชีวิตเลยก็มีนะครับ แต่ว่าไม่เคยมีใครเอาออกมาเป็นข่าวเลยนะครับว่าทำไมนะฮะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยคนที่ทราบก็คือมีแต่บุคลากรทางการแพทย์ในโรงพยาบาลที่ทำการรักษาเคสเหล่านี้เท่านั้นนะครับ ถึงจะทราบได้ว่าเออมันก็เกิดขึ้นได้นะครับ แล้วถ้าผมจะพูดย้อนกลับไปหน่อยก็อย่างนี้ ถ้าคนที่กินยาคุม เอ่อ ถ้างั้นเราบอกว่ายาคุมไม่ดี เราไม่ควรกินเลย เพราะว่ามันทำให้เกิดลิ่มเลือดได้ อย่างนี้ก็ ก็เป็นสิ่งหนึ่งซึ่งไม่ถูกต้องจริงไหมครับ เพราะว่าเราจะต้องชั่ง ประโยชน์และก็โทษของการรักษาด้วยสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เช่นถ้ายาคุมมีผลประโยชน์มากกว่าโทษนะครับ เราก็จำเป็นจะต้องใช้มัน แล้วก็อาจจะต้องระวังเรื่องความเสี่ยงต่างๆ แล้วก็ดูแลตัวเองนะครับ ทีนี้ถ้าบังเอิญคนที่กินยาคุมแล้วมาพ้องกับการฉีดวัคซีนแล้วเกิดลิ่มเลือดขึ้นมา ตรงนี้ก็จะเป็นตัวปัญหาละ ว่าเราจะต้องทำยังไง จากกรณีที่ผมบอกไปเมื่อกี้ก็คือว่าถ้าเราเจอคนที่กินยาคุมแล้วมีอาการลิ่มเลือดขึ้นมา แล้วเราจะบอกว่ามันเป็นจากวัคซีนที่ฉีดเข้าไปเนี่ย เราก็จะต้องไปเทียบในคนกลุ่มเดียวกันนะครับ คือผู้หญิงที่ทานยาคุมอายุใกล้ๆกัน ในประชากรทั่วไปที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนมีอัตราการตาย หรือว่าอัตราการเกิดลิ่มเลือดตามที่ต่างๆ มากน้อยแค่ไหนนะครับ ถ้าเราเจอว่าอัตราการเกิดลิ่มเลือดในผู้หญิงที่ทานยาคุมทั่วๆไปนะครับ และไม่ได้ฉีดวัคซีน มีอัตราการตายที่ ต่ำกว่าในคนที่ฉีดวัคซีน อันนี้เนี่ยถึงจะบอกว่าวัคซีนเนี่ยทำให้เกิดปัญหาได้มากขึ้นนะครับ หรือว่ามีอัตราการเกิดลิ่มเลือดได้ ได้ได้น้อยกว่าคนที่มีการฉีดวัคซีน อันนี้ก็บอกได้ว่าวัคซีนทำให้เกิดภาวะนี้ได้มากขึ้นในคนที่ฉีดยาคุมอยู่ หรือกินยาคุมอยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราเจอว่าผู้หญิงที่รับประทานยาคุมไม่ได้ฉีดวัคซีน มีการเกิดลิ่มเลือดหรือการเสียชีวิตจากลิ่มเลือด เท่ากับหรือมากกว่า ในคนที่เขาฉีดวัคซีนนะครับ อันนี้ไม่ใช่เป็นเพราะว่าวัคซีนทำให้เกิดนะครับ มันเกิดของมันอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้ก็ เป็นการอธิบายให้ให้หลายๆคนเข้าใจนะครับ ว่าก่อนที่เราจะบอกว่าอะไรเป็นจากวัคซีนเนี่ยมันมันต้องผ่านขั้นตอนต้องให้แน่ใจก่อนนะครับ มิฉะนั้นเนี่ยก็จะสามารถก็ก็อาจจะให้คำแนะนำที่ผิดพลาดไปได้นะครับ ในทางอเมริกาเนี่ยก็จะมี เว็บไซต์อันหนึ่งสำหรับรายงานผลข้างเคียงจากวัคซีนทุกอย่างเลยนะครับ เรียกเรียกว่า VAERS นะครับ เป็น V A E R S นะครับ Vaccine Adverse Event Report System นะครับ ตรงนี้เนี่ยเวลาที่คนมีอาการอะไรก็แล้วแต่นะครับ สามารถที่จะรายงานไปได้ที่เว็บไซต์นี้นะฮะ ข้อดีของการที่มีการรายงานเข้าไปเว็บไซต์นี้เนี่ยก็คือว่าถ้ามันมีเหตุการณ์อะไรที่เกิดขึ้นจากตัววัคซีนนะครับที่คล้ายๆกันและเกิดเยอะๆเนี่ยก็จะเป็นการเตือนให้เราเข้าไปดูและศึกษาว่ามันมีความเกี่ยวข้องกับวัคซีนแค่ไหน แต่ การที่เราดูตรงนี้เนี่ยมันไม่ได้บอกว่าเป็นสาเหตุจากวัคซีนนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเรามีการรายงานเข้าไปว่าเราเจอเออคนนี้ฉีดวัคซีนเข้าไปแล้วมีผื่นขึ้นนะครับ แล้วผื่นขึ้นทุกคนหรือผื่นขึ้นเยอะๆมากๆเนี่ยทางรัฐบาลเขาจะต้องเข้าไปสอบสวนว่ามันเป็นจากสาเหตุใดนะครับ แต่ไม่ได้หมายความว่าผื่นตัวนั้นจะเกิดจากวัคซีนเสมอไปครับ เราไม่สามารถเอาข้อมูลตรงนี้มาบอกได้ แล้วถ้าเกิดคนที่เข้าไปในเว็บไซต์นี้เนี่ย แล้ว ชำชำนอง เชี่ยวชาญ ในในเรื่องของการค้นเว็บไซต์อย่างพวกนี้นะครับ ก็ใครๆก็เข้าไปได้นะครับ จะสามารถที่จะถามอาการได้ยกตัวอย่างเช่น ถ้าผมค้นคำว่าการเสียชีวิตนะครับ หลังจากการฉีดโควิด สิบเก้า วัคซีนในอเมริกานะครับ ท่านก็จะพบรายงานขึ้นมาประมาณ สามถึงสี่ พันเคสนะฮะ สามถึงสี่ พันเคสนะครับ อย่างไรก็ตามไม่ได้หมายความว่า สามถึงสี่ พันเคสเนี่ยเกิดจากวัคซีนนะครับ แต่ว่ามันมีการรายงานเท่านั้นเองนะฮะ ทีนี้เวลาที่ หน่วยงานกลางของรัฐบาลก็คือ ซี ดี ซี นะครับ Center of Disease Control เนี่ยของอเมริกาเนี่ยเขาไปสืบสวนเรื่องพวกนี้เขาไม่เจอเลยนะครับว่า ไอ้ สามถึงสี่ พันรายเนี่ยตายจากวัคซีน แต่มีเจออยู่อันเดียวก็คือคนที่ฉีด Johnson Johnson แล้วเกิดลิ่มเลือดมีโอกาสที่ตายได้ตรงนี้เกี่ยวข้องกับวัคซีน ซึ่งถือว่าเป็นส่วนน้อยมากนะครับใน สามถึงสี่ พันเคสเนี่ยก็คือ แทบไม่เจอเลยนะครับที่ว่าเป็นจากวัคซีนที่แท้จริงที่แท้จริงก็คือจาก Johnson Johnson ซึ่งมีรายงานและออกไปในข่าวอย่างที่ถ้าคนติดตามข่าวก็คงจะทราบตรงนี้นะครับ ดังนั้นตรงนี้ก็คือ หลายๆท่านซึ่งสามารถเข้าไปค้นหาเว็บไซต์นี้ได้นะ ก็พิมพ์เข้าไปแล้วก็เออเนี่ยหมอมันมีการตายจากวัคซีนตั้ง สามถึงสี่ พันเคสในอเมริกาก็มีรายงานแล้วทำไมถึงไม่มีใครออกมาพูดกันบ้างนะครับนี่ก็เป็นสาเหตุนะครับที่ว่าเขาจะต้องให้แม่นให้ให้แม่นและมั่นใจก่อนว่ามันเป็นจากวัคซีนจริงๆนะครับถึงจะออกมาลงข่าวได้แล้วก็ที่อเมริกาเนี่ยตรงนี้เขียนไว้ชัดเจนในตัวเว็บไซต์ของ VAERS นะครับว่า ข้อมูลที่ได้มาไม่ได้บ่งบอกว่ามีความเกี่ยวข้องกับวัคซีนอย่างแน่นอนนะครับจากเว็บไซต์นี้แต่ว่าจะต้องได้รับการศึกษาเพิ่มเติมเพื่อที่จะยืนยันว่าสิ่งที่มีความเกี่ยวข้องกันนี้มันเกี่ยวข้องกันจริงหรือเปล่านะครับแล้วก็เว็บไซต์ของ ซี ดี ซี เนี่ยลงไว้ชัดเจนว่าใน สามถึงสี่ พันรายที่เราไปเจอว่ามัน มีอาการมีเสียชีวิตไปเนี่ย ไม่ได้เจอว่าเป็นจากวัคซีนนะครับยกเว้นของกรณีที่ลิ่มเลือดจาก Johnson and Johnson เท่านั้นเองนะครับ ตรงนี้ก็ อยากจะมาคุยให้หลายๆคนเข้าใจนะครับผมก็คงผมผมก็ทราบนะครับว่าหลายคนก็คงเป็นกังวลเรื่องการเสียชีวิตนะครับว่าจากวัคซีนนะฮะหรือว่าบางคนก็คงจะ มีความไม่มั่นใจนะฮะมี มีอคติมีหลายๆอย่างเลยนะครับที่เกี่ยวข้องกับวัคซีนและคิดว่าวัคซีนทุกๆตัวเนี่ยจะต้องปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะต้องไม่มีปัญหาถ้ามันมีปัญหานี่ทำไมเราถึงเอามาใช้นะครับตรงนี้ก็ต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่า ปัจจุบันวัคซีนโควิดทั้งหมดที่มีเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ใหม่มากในโลกนี้นะครับแล้วก็ตัวโควิดนี่มันอันตรายจริงๆมันแพร่ไปทั่วโลกในเวลาอันสั้นนะครับถ้าเราไม่รีบทำอะไรสักอย่างในตอนนี้เนี่ย ก็อาจจะไม่หลงเหลืออะไรให้เราทำก็ได้นะครับดังนั้นจึงจำเป็นจะต้องมีวัคซีนออกมาให้รวดเร็วที่สุดแล้วก็พยายามป้องกันตรงนี้ให้ดีที่สุดนะครับ ผลข้างเคียงแน่นอนว่าทุกๆอย่างในโลกนี้ไม่มีอะไรที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็จะต้องมีปัญหาของมันเองบ้างเพียงแต่ว่าเราจะต้องมาชั่งประโยชน์และโทษนะครับถ้าประโยชน์มันมากกว่าโทษ ต่อให้มันมีโทษอะไรก็แล้วแต่เราก็จำเป็นจะต้องใช้สิ่งนั้นนะครับอันนี้ใช้ได้กับทั่วๆไปไม่ใช่เฉพาะกับวัคซีนนะครับจากจะเป็นยาจะเป็นสมุนไพรหรือจะเป็นอะไรก็ได้นะครับเราก็ใช้วิธีเดียวกันนะครับหวังว่าตรงนี้คงให้ความกระจ่างกับหลายๆคนนะครับว่าทำไมเราถึงบอกว่าตายจากวัคซีนมันตายแล้วมันเป็นจากวัคซีนจริงหรือเปล่านะครับตรงนี้ก็ลองพิจารณากันดูนะครับขอบคุณมากครับ